สวัสดีครับ วันนี้เป็นยังไงฮะมัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตั้งแต่ตอนเช้าที่พอรู้เรื่องปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เรื่องที่อาจารย์สุรชัยจะได้ออกมาจากเรือนจำแล้ววันนี้ตอนนี้ติดปัญหาคือเรื่องอะไรบ้างครับ
ค่ะ เราก็ไม่ทราบนะคะว่าไปติดอยู่ที่ตรงขั้นตอนไหนนะคะ แต่เรากำลังพยายามที่จะตรวจสอบกับทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ในทุกหน่วยงานที่เราพอที่จะสอบถามได้นะคะ ก็เอ่อ ก็เป็นที่เข้าใจมาตั้งแต่เช้านะคะว่าจะได้การได้รับการปล่อยตัววันนี้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้น การที่มามีข้อติดขัดในช่วงเวลาใกล้ที่จะโดยปกติก็จะมีการปล่อยตัวในเวลาประมาณหกโมงเย็นนะคะ หรือว่าถ้าค่ำหน่อยก็อาจจะเป็นประมาณสองทุ่มนะคะ แต่เราได้รับแจ้งว่า มีการ มีการจะปล่อยนั้นนะคะ จะเกิดขึ้นตอนเวลาประมาณบ่ายสามโมงนะคะ ทั้งนี้เราก็หวังว่าทุกหน่วยราชการนะคะ ก็ควรจะเร่งในขั้นตอนต่างๆ เพราะว่าขณะนี้ก็พี่น้องประชาชนก็กำลังทยอยหลั่งไหลกันเข้ามานะคะ เพื่อที่จะมารอรับอาจารย์สุรชัยนะคะ แล้วก็เชื่อว่าคงจะไม่มีใครยอมกลับนะคะ ถ้าวันนี้ไม่ปล่อยสุรชัยค่ะ
แล้วถ้าเกิดในกรณีวันนี้เนี่ยครับ อาจารย์สุรชัยสองทุ่มไปแล้วก็ยังไม่ได้ออกเราจะทำมาตรการไหนต่อไปครับ
ค่ะ ไม่ออกก็คงถามพี่น้องเหมือนกันนะคะ ว่าจะอยู่ด้วยกันไหมนะคะ ก็นั่งอยู่แถวนี้แหละค่ะนะคะ เพราะว่าเรื่องอาหารการกินเดี๋ยวก็คงจะมี พี่น้องของเรานะคะ ได้รับทราบข่าวนั้นนะคะเอ่อมาดูแลให้เรานั้นมีอาหารอยู่กันไปได้แหละค่ะ จนกว่าเราจะได้ รับอิสรภาพและก็ความเป็นธรรมนะคะ คืนกลับมานะคะ โดยการปล่อยตัวอาจารย์สุรชัยดาบวัฒนานุสรณ์ค่ะ
ครับแล้วจากวันนี้ วันนี้ที่อาจารย์หวานได้ไปอยู่ณสภานะครับจากที่ได้รับฟังต่างๆนานาเนี่ย การเรียกโทษกรรมจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ ขณะนี้ปัญหาที่ดูเหมือนจะเป็นที่น่ากังวลใจก็คือการพิจารณา ร่างพรบนิรโทษกรรมในชั้นกรรมาธิการนะคะ ซึ่งอย่างที่เราทราบนะคะว่าคนที่มี เป็นผู้ที่สั่งขังพี่น้องประชาชนนะคะ ก็คือนายรัฐบาลนายอภิสิทธิ์นะคะ ก็ได้เข้ามาอยู่ในกรรมาธิการด้วยนะคะ แน่นอนว่าเขาย่อม มีการ ในการประชุมนั้นนะคะ เขาจึงมีการพยายามที่จะปกป้อง นะคะ ความการกระทำของเขาในขณะที่เป็นรัฐบาลทำให้การประชุม นิรโทษกรรมนั้นก็ถือว่ามีความคืบหน้าน้อยมากจนเป็นเป็นที่น่าเป็นห่วงนะคะ ว่า ทางพรรค ร่วมรัฐบาลนั้นจะสามารถที่จะฝ่าฟัน ตรงนี้ไปได้นะคะ จนสามารถที่จะให้พรบนิรโทษกรรมฉบับนี้มีผลบังคับใช้ภายในสมัยประชุมสภาสมัยนี้ได้หรือไม่นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องที่เรากังวลมาก ซึ่งเราปฏิญญาณศาลเองจึงได้ปรับเปลี่ยนกิจกรรมในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ โดยการงดกิจกรรมที่หน้าศาลอาญารัชดาในวันอาทิตย์ และมาเกาะติดการประชุมกรรมาธิการนิรโทษกรรมนะคะ ในวันพฤหัสนะคะ โดยที่ในช่วงเช้านั้นนะคะ ประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าก็จะเป็นการที่เราไปยื่นหนังสือนะคะ แสดงความ เป็นห่วงรวมทั้งเป็นการเรียกร้องให้มีการ เร่งรัดในการพิจารณาพรบนิรโทษกรรมนะคะเพราะฉะนั้นตอนตอนนี้นะคะกิจกรรมของปฏิญาณศาลก็จะปรับเปลี่ยนไปนะคะโดยเราพบกันที่หน้ารัฐสภาเวลา สิบเอ็ดโมงเช้านะคะเพื่อรวมตัวกัน ยื่นหนังสือนะคะในทุกสัปดาห์แล้วก็บ่ายโมงตรงเมื่อยื่นหนังสือกับทางผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบแล้วนะคะเวลาบ่ายโมงตรงเราก็จะกลับมาที่หน้ารัฐสภาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมาร่วมกันเสวนาบาทวิถีเหมือนที่หน้าศาลอาญานะคะแต่เราเปลี่ยนมาเป็นหน้ารัฐสภานะคะซึ่งวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากดร.ประแสงมงคลศิรินะคะเป็นผู้มาเปิดการเสวนาบาทวิถีหน้ารัฐสภาถือเป็นครั้งแรกนะคะและในวันพฤหัสหน้าก็จะมีเช่นนี้นะคะในขณะที่วิทยากรของเราให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนั้นก็จะมีทีมที่คอยมอนิเตอร์เกาะติดการประชุมกรรมาธิการนิรโทษกรรมนะคะและมารายงานให้กับพี่น้องประชาชนที่หน้ารัฐสภาทราบเป็นระยะระยะถึง ผลของการประชุมรวมทั้งปัญหาข้อถกเถียงต่างๆในการประชุมด้วยค่ะ
ครับยังไงก็วันนี้ก็เราก็ต้องรออาจารย์สุรชัยอย่างเดียวคือตอนนี้เราต้องรอกัน ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็แต่เราก็ต้องมีเวทีไหมฮะถ้าเกิดมีปัญหา
ค่ะตอนนี้ก็เชื่อว่าขณะนี้นะคะนักพูดนักปราศัยนะคะและผู้ที่มีความรักความเชื่อมั่นศรัทธาในอาจารย์สุรชัยก็กำลังทยอยตามมาสมทบนะคะซึ่งขณะนี้ก็มีหลายกลุ่มนะคะที่ได้นำรถเครื่องขยายเสียงมาด้วยนะคะก็เชื่อว่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งค่ะก็คงจะ มีความพร้อมนะคะที่จะมีการพูดคุยปราศัยกันนะคะแล้วก็อาหารการกินก็คงจะทยอยมานะคะ
ก็ขอขอบคุณอาจารย์หวานมากนะครับวันนี้เราก็คงจะได้อะไรมากมายนะฮะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุด วันนี้เราต้องรอรอจนกว่าอาจารย์สุรชัยจะได้กลับออกมาถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาจริงๆครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านเรามาร่วมกันที่นี่ เรามารวมตัวกันที่นี่เพื่อไม่ได้กดดันครับ เรารออาจารย์สุรชัยออกมาเท่านั้นเราไม่ได้มากดดัน
ค่ะนะคะถ้าพี่น้องจำได้นะคะวันที่คุณจตุพร ได้รับเราได้รับทราบข่าวว่าคุณจะจะมีการปล่อยตัวคุณจตุพรพรหมพันธ์ก็มีสถานการณ์คล้ายๆแบบนี้นะคะที่ทำให้พวกเรานั้น ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะคะแต่พี่น้องก็ไม่มีใครถอยเลยนะคะก็อยู่รอนะคะจนได้ รับ คุณจตุพรคืนสู่อิสรภาพนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะถึงแม้ว่าจะมีข่าวในทางลบที่ว่าอาจจะไม่ปล่อยในวันนี้นะคะก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนนะคะว่าเราจะต้องมายืนยันกันวันนี้เป็นวันที่มีโอกาสใกล้ที่สุดกับความเป็นจริงแล้วนะคะที่เราจะได้ นักสู้ประชาธิปไตยของเราคืนความเป็นธรรมของให้กับเขานะคะมาสู่อ้อมอกของประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องยืนหยัดอยู่ต่อสู้ด้วยกันนะคะที่นี่จนกว่าอาจารย์สุรชัยจะได้รับการปล่อยตัวค่ะ
ก็ขอบคุณอาจารย์หวานมากนะครับแล้วอย่าลืมนะครับถ้าใครมาเวลานี้เอาดอกไม้มาด้วยนะครับเอาดอกกุหลาบมาด้วยนะครับมามอบให้กับอาจารย์สุรชัยกันนะครับเพราะตอนนี้ดอกกุหลาบของเราหายากมากขาดแคลนตลาดนะครับอย่างไรก็อย่าลืมก็ขอบคุณอาจารย์หวานและขอบคุณพี่น้องในไทยไว้ตอนนี้ขอพักเบรกก่อนนะครับอีกสักพักหนึ่งเราจะได้กลับมาใหม่นะครับในเวลา ผมจะอีกทีหนึ่งก็ประมาณห้าโมงครึ่งนะฮะ ห้าโมงครึ่งเราจะกลับมาอีกทีหนึ่งว่า สดอีกทีว่าอาจารย์ สุรชัยจะได้ออกมาหรือไม่กับอาจารย์หวานแล้วก็คุณไม้หนึ่งแล้วก็หลายๆท่านนะครับขอบคุณมากครับ
สู้ๆค่ะ